ส่วนมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะต้องใช้คำว่าจิตใจทำด้วยอะไรคะพี่ขี่ย้อนศรกลางถนนเลยอะดูคลิปอย่างนี้ค่ะ ดูสิพี่ไก่ถนน2 เลน 3 เลนน่ะแกย้อนศรอย่างนี้เลยนะ
กลางถนนเลยนะ
กลางถนนเลย
เฮ้ยมาจากไหนอะ
ไม่ใช่ว่ามาเลาะริมเหมือนคันอื่นอะคันซ้ายเห็นไหม ยังย้อนศรแบบเลาะริมถนนมาไง
แต่ก็ย้อน
แต่ก็ย้อนแต่เราเจอบ่อยแต่อันเนี้ยดูสิกลายเป็นรถเก๋งรถตู้เอ่ยอะไรเอ่ยต้องหลบให้เขาค่ะเพราะพี่เขาใหญ่มากจริงๆนะคะเป็นวินมอเตอร์ไซค์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเห็นว่าซอยบางปลา 12 ถึง 16 แถวๆนี้ค่ะ โอ้โห พอผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูนะคะตรงนี้ซอยบางปลา 12 ถึง 16 ที่บางพลีสมุทรปราการคนขับวินบอกเลยบอกอ๋อประจำ คือเมื่อกี้ในคลิปอะคือวินใช่ไหมคะวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแต่คนขับวินด้วยกันบอกโอ้ไม่ใช่แค่วินหรอกมันก็ทั้งนั้นอะทั้งวินทั้งพนักงานโรงงานใครต่อใครย้อนตลอดนี่ผู้สื่อข่าวไปถ่ายมาดูสิคือที่แบบขี่ย้อนแบบริมถนนเนี่ยประจำแต่ตะกี้คือกลางถนนเลยผู้กำกับสภ.บางพลีบอกเดี๋ยวจะตามตัวมาค่ะ
ครับ
โห